ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่องกวางทาโร่ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิป Pick a card ค่ะ ในหัวข้อที่ว่าเขาฝากมาบอกคุณว่า คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับความในใจแล้วกันนะคะ ที่เขาอยากจะบอกกับคุณเนอะ จะเป็นเรื่องของความคิดความรู้สึกก็ได้นะคะ ดวงในคลิปนี้ก็จะเป็นดวงในรวมทั้งหมดนะคะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ วันนี้กวางจะแบ่งไพ่เป็นทั้งหมด 3 กองด้วยกันนะคะเดี๋ยวกวางขอสลับก่อนนะ กวางจะใช้เทียนหอมค่ะ ที่กวางทำเองค่ะ กองแรกนะคะ ก็จะเป็นเทียนหอมรูปกุหลาบนะ สีขาวค่ะสีขาวนะ กองที่2นะคะ จะเป็นกุหลาบสีฟ้าค่ะ กองที่3ค่ะ จะเป็นกุหลาบสีชมพูนะคะ กวางทัวร์ได้ฟังเนาะก็กองแรกสีขาว กองที่2สีฟ้า กองที่3สีชมพูนะคะ เลือกสีที่ชอบนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ มาดูกองแรกกันนะคะ กองแรกก็จะเป็นดอกกุหลาบสีขาวนะคะ ใครชอบสีขาวก็มาดูกันเลยนะ ก่อนอื่นเลยค่ะ กวางขอเช็คสถานการณ์ความรักในตอนนี้นะคะ กับคุณกับเขาเป็นอย่างไรบ้างนะ ถ้าเกิดสถานการณ์ที่กวางเปิดมานะคะ ตรงกับคุณเลยอย่างหนึ่งสองอย่างก็ได้นะคะ ก็สามารถดูกองนี้ได้จนจบทั้งกองเลยนะคะ แต่ถ้าไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ ก็สามารถไปเลือกกองอื่นๆได้นะคะ จริงๆแล้วอ่ะในหัวข้อนี้ค่ะ กวางทำเป็น EP แรกเนาะ ดังนั้นมันก็จะมีแค่ EP เดียวให้เลือกนะคะอ่ะมาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ Tower นะคะ คุณสองคนเนี่ยอาจจะทะเลาะกันก็ได้นะในช่วงนี้ หรือว่าก่อนที่ผ่านมาค่ะ มีปากมีเสียงกันครั้งใหญ่เลยนะคะ ต่อมาค่ะไพ่ Strength นะคะความรักความสัมพันธ์ในกองนี้ค่ะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วก็ได้ มีการห่างกันเกิดขึ้นนะคะ มีการคิดถึงกันค่ะ ก็เลยกลับมาพูดคุยกันในช่วงเวลาระยะเวลานี้ก็ได้นะ ต่อมาค่ะไพ่ The Star นะคะ ไพ่ The Star เนี่ยอาจจะมาบอกว่าคุณเนี่ยกำลังแอบชอบใครสักคนหนึ่งอยู่ก็ได้นะคะ แอบมองใครสักคนหนึ่งอยู่ก็ได้ค่ะ มีไพ่8ไม้นะคะ คนที่คุณนึกถึงอะค่ะในตอนนี้นะคะอาจจะมีการบล็อกกันเกิดขึ้นแล้วก็ได้นะคะ หรือว่าเดี๋ยวบล็อกเดี๋ยวไม่บล็อกอยู่แบบนี้นะคะ เป็นประจำเลยนะ ต่อมาค่ะไพ่ Chariot นะคะ คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นชาวราศีกรกฎค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ หรือมีความต่างกันเยอะๆค่ะ ในเรื่องของความคิดนะ ในเรื่องของความชอบไม่ชอบอะไรแบบนี้นะคะ มีไพ่ของชาวราศีกุมมาด้วยนะคะแล้วก็ชาวราศีสิงห์ด้วยนะคะอ่ะใครมีตามนี้เราไปดูกันต่อเลยค่ะว่าเขามีเรื่องราวอะไรที่อยากจะบอกกับคุณบ้างนะคะ อ่ะกวางจะใช้ไพ่ Love Message ค่ะ ขอสับไพ่นิดนึงนะ มาดูกันค่ะว่าใบแรกเขาอยากบอกว่าอะไรนะคะเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่เคยหยุดรักไม่เคยหยุดคิดถึงคุณเลยนะคะแค่หยุดแสดงมันออกมานี่คือใบแรกนะคะ มันก็เป็นไปได้แหละเพราะว่าสถานการณ์ที่เราเปิดมาคร่าวๆนะคะว่าคุณกับเขาเนี่ยอาจจะมีการหยุดคุยกันมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นก็ได้นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ได้เป็นความสัมพันธ์ที่เลิกกันไปแล้วก็ได้เช่นเดียวกันค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะอันนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะไม่ได้อ้างอิงถึงคนใดคนหนึ่งนะถ้าอยากดูส่วนตัวก็สามารถมาดูกับกวางได้นะคะมันก็จะได้ความแม่นยำมากกว่าด้วย นะคะ แล้วกวางก็ขอแค่ชื่อคุณแล้วก็ชื่อเขาก็พอค่ะไม่ต้องการอะไรอย่างอื่นมากมายเลยนะคะมาดูต่อนะคะเขาบอกว่า คุณเนี่ยคือรักแท้ของเขาเลยนะคะนะคุณคือรักแท้ของเขาแสดงว่าคุณงอนบ่อย แล้วก็มีความเห็นที่ต่างกันบ่อยก็เลยนำพาซึ่งการทะเลาะกันนะคะ อีกใบหนึ่งค่ะเขาบอกว่าคุณเนี่ยทำให้เขาผิดหวังทำให้เขาอกหักนะแต่ว่าเขาเนี่ยก็ยังคงรักคุณอยู่นะคะนี่คือความรู้สึกของเขานะ ต่อมาค่ะ เขาบอกว่าเมื่อใดก็ตามค่ะที่ได้ยินเสียงหรือว่าได้ยินชื่อของคุณนะคะหัวใจเขาก็เต้นแรงมากเลยนะคะ แสดงว่ากองนี้ถึงแม้จะห่างกันยังไงก็ยังคงคิดถึงกันอยู่หรือไม่ก็ประมาณว่าเลิกกันทั้งที่ยังรักกันอยู่นะคะ อีกใบหนึ่งค่ะเขาบอกว่า ไม่มีใครรู้หรอกว่าวันนั้นน่ะเขาอะร้องไห้มากมายขนาดไหนนะคะคนคนนี้ภายนอกอะเขาอาจจะเป็นคนที่ แข็งแกร่งมากสตรองมากนะคะพยายามรักษาภาพลักษณ์นะคะ ไม่ขี้แงอะไรแบบนี้นะคะแต่จริงๆแล้วอะตัวเขาค่อนข้างอ่อนไหวนะดูจากไพ่ที่ขึ้นมาอ่อนไหวมากๆเลยนะ อ่ะกวางขอไพ่เพิ่มนะคะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกกับคุณอีกเนาะ เพราะหัวข้อวันนี้คือเป็นข้อความนะคะ เขาบอกว่าคุณเนี่ยคือสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาเลยค่ะ ต่อมาค่ะเขาเนี่ยจะพยายามทำให้คุณเห็นความชัดเจนของความสัมพันธ์นี้ ใครที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะ รอให้เขาพิสูจน์ก่อนนะคะอีกใบหนึ่งค่ะ ที่เขาสร้างระยะห่างเนี่ยเพราะเขาเนี่ยไม่อยากที่จะคิดถึงคุณมากไปกว่านี้ค่ะ นะอันนี้ก็เป็นไปได้เนาะเพราะว่าบอกเลยว่าอารมณ์กองนี้อ่อนไหวค่ะ ก็อย่าเพิ่งไปนะยังมีอีกค่ะยังมีอีกหนึ่งสำรับนะคะ ลืมเตรียมนะคะ กวางขอสับไพ่นิดนึงเป็นพิธีนะคะ ใบหนึ่งค่ะเขาบอกว่า คุณเนี่ยตามเขามากเกินไปหรือเปล่า ตามเขามากจนเขาเนี่ยอึดอัดเขาอยากได้พื้นที่ส่วนตัวบ้าง เรื่องที่คุณกับเขาทะเลาะกันนั่นก็อาจจะเป็นเรื่องนี้ก็ได้ว่าคุณล้ำเส้นมากเกินไปก็ได้นะ ดังนั้นเราอาจจะต้องเพลาๆหน่อยนะคะ ขออีกหนึ่งใบค่ะเขาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนดีนะ แต่คิดว่าเราเนี่ยควรเป็นเพื่อนกันดีกว่าเอ๊ะ ยังไงเนาะ ขออีกหนึ่งใบนะคะเขาบอกว่า ก็เหมือนกันออกแนวทิศทางเดียวกันนะคะเขาก็คิดว่าคุณเนี่ยเป็นคนดีแน่นอนอยู่แล้วแหละแต่ว่าเหมือนคุณกับเขาเนี่ยมีความต่างกันเยอะค่ะก็ตามเหมือนที่ไพ่ชาริออตบอกมานะคะว่าคุณกับเขาเนี่ยมีความต่างกันเยอะนะ จริงๆแล้วว่าเราต่างกันเยอะก็จริงแต่เราต้องพยายามอลุ่มอล่วยกันเนอะไม่แบบว่าไม่เหยียดกันไม่อะไรแบบเนี้ยนะคะ กวางคิดว่าถ้าแบบเนี้ยก็จะเป็นไปได้กวางขอมาเปิดไพ่ของความรู้สึกหน่อยค่ะว่ารู้สึกที่แท้จริงของเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอไพ่ความรู้สึกหน่อยค่ะเขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคนที่เลือกกองนี้คะ หนึ่งใบค่ะมีไพ่5ถ้วยค่ะผิดหวังอะไรบางอย่างหนึ่ง แฮงแมนค่ะ ตามด้วย Emperor ค่ะ แล้วก็1เหรียญค่ะ แล้วก็4ดาบค่ะ ความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะจบลงไปแล้วก็ได้นะหรือแบบห่างๆกันแล้วก็ได้ค่ะความรู้สึกที่เขามีนะคะในตอนนี้คำว่ารักมันอาจจะลดน้อยลงไปก็ได้เพราะว่ามันมีความแบบเถียงกันเยอะเถียงกันมากแล้วก็มีอัตราตัวตนค่อนข้างสูงอะค่ะว่า ฉันชอบแบบนี้ฉันจะไปทางนี้อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งมันไม่ได้มีการประนีประนอมกันเลยนะคะหรือว่าคุณเนี่ยคบกันมายาวนานแล้ว พอยาวนานแล้วมันเริ่มแสดงความแบบเป็นตัวเองอะออกมาค่ะ แบบนี้มันก็จะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เนอะเนี่ยมีไพ่ Emperor ขึ้นมาว่ามีอัตราตัวตนค่อนข้างสูงนะคะแล้วที่ไพ่ข้อความบอกมาว่าเขาเนี่ยบางทีแอบร้องไห้แอบคิดเยอะคิดมากอะนะคะ ก็จริงค่ะเพราะไพ่ใบนี้บอกว่าข้างนอกอะดูแข็งแกร่งมากๆเลยค่ะแต่ข้างในอะอาจจะมีแบบเปราะบางมีความอ่อนแอนะคะความรักความสัมพันธ์เนี้ยกวางคิดว่ายังครึ่งครึ่งกลางๆอยู่นะถึงมันมีความรู้สึกให้คุณก็จริงแต่ว่าเขาเนี่ยไม่สามารถที่แสดงออกมาได้ค่ะ นะ อาจจะต้องระวังหน่อยค่ะว่าเขาคนเนี้ยอาจจะมีเจ้าของแล้วหรือเปล่านะต้องไปเช็คดูนะคะว่าทำไมเขาถึงแสดงออกไม่ได้นะอ่ะอันนี้ก็คือกองแรกจบลงไปแล้วนะคะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวอยากจะเจาะลึกจริงๆนะคะว่าเขารู้สึกยังไงทำอะไรยังไงนะคะก็มาดูส่วนตัวกวางได้นะคะสามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์แล้วกดติดตามกวางด้วยค่ะวันนี้ลาก่อนค่ะบ๊ายบาย มาดูกองที่2กันนะคะ กองที่2จะเป็นดอกกุหลาบสีฟ้าค่ะ ใครเลือกสีฟ้าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นกวางขอเช็คสถานการณ์คร่าวๆก่อนเนอะว่าคุณกับเขาเป็นอะไรกันนะคะ ถ้ามีตรงตามนี้บ้างนะคะ ก็สามารถดูกองนี้ได้จนจบทั้งกองเลย แต่ถ้าไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ สามารถไปเลือกกองอื่นๆได้นะคะ หัวข้อนี้อันนี้มันเป็น EP แรกค่ะ ยังไม่มี EP อื่น ดังนั้นก็อาจจะต้องรอก่อนเนอะกว่าที่กวางจะทำ EP ต่อไปนะคะอ่ะมา อันแรกนะคะคือไพ่4เหรียญนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นคนโสดทั้งคู่ก็ได้โสดคุยกันอยู่นะคะ ต่อมาค่ะ ไพ่ High Priestess นะคะ ก็คือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์ที่กำลังแอบคบแอบคุยกันอยู่นะคะ นะไม่ชัดเจนมาเป็นระยะเวลานานแล้วก็ได้นะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่8ดาบนะคะคุณอาจจะไปคุยกับใครสักคนหนึ่งที่เขาอาจจะมีเจ้าของแล้วก็ได้นะคะทำให้เขาไม่สามารถชัดเจนทำให้ เขาไม่สามารถที่จะออกตัวได้ ออกตัวเข้ามาหาคุณออกตัวว่าเขารักคุณเขาชอบคุณแบบนี้นะคะ นะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่6เหรียญค่ะ ความรักความสัมพันธ์นี้ค่ะอาจจะมีความไม่เท่าเทียมกันค่ะ ตัวคุณนั้นอาจจะทุ่มเทให้กับเขามากๆเลยนะคะพยายามทำทุกอย่างให้เขาพยายามดูแลเขาอย่างดีนะคะแต่ตัวเขาเนี่ยอาจจะมีความนิ่งเฉยเฉยเมยใส่คุณก็ได้นะคะใบสุดท้ายค่ะ ไพ่9ถ้วยนะคะความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะขาดจากกันแล้วก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ยังคงดึงดูดคุณไว้ เพราะเวลามาเจอหน้ากันเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะมีความแบบมีความสุขอ่ะมันจะ spark ตลอดเวลาเลยนะคะดังนั้นอ่ะรวมๆอ่ะในกองที่2เนี่ยออกแนวไม่ชัดเจนออกแนวคุยกันอยู่แอบรักแอบชอบแบบนี้มากกว่าค่ะ ใครมีตามนี้นะคะก็มาดูกันต่อค่ะในเรื่องของราศียังออกไม่ชัดเจนนะคะเดี๋ยวกวางจะเปิดราศีด้วยนะ ขอดูราศีค่ะราศีธนูนะคะคนที่คุณคุยอยู่คนที่คุณนึกถึงอยู่นะคะราศีกรกฎค่ะ ราศีเมษนะคะ ราศีมิถุนค่ะขออีกหนึ่งใบค่ะแล้วก็ราศีกันค่ะ ตัวราศีเนี่ยก็เอาไว้ให้เช็คได้เหมือนกันค่ะว่าคนที่คุณคุยเนี่ยตามราศีนี้หรือเปล่านะคะถ้าตามราศีนี้เราก็สามารถดูต่อได้เลยเนาะอ่ะวางผิดสำรับอ่ะนะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่ข้อความกันต่อเลยนะคะว่า เขามีอะไรอยากบอกคุณบ้างเนาะอ่ะใบแรกนะคะบอกว่า เขาเนี่ยพยายามมามากแล้วถ้าคุณต้องการ เขาอยู่ในชีวิตนะคะก็ให้บอกเขาด้วยอันนี้กลายเป็นเหมือนเขาเนี่ยพยายามเข้าหาคุณมากกว่าที่คุณจะพยายามเข้าหาเขานะค่อนข้างตรงกันข้ามกับไพ่สถานการณ์ที่ขึ้นมานะคะ มันอาจจะเป็นไปได้ค่ะ ว่าตัวเขาก็คงคิดแบบนี้เหมือนกับคุณก็ได้นะ นะคะ คือจูนกันไม่ติดนะคะ มาต่อนะคะเขาบอกว่าเขาเนี่ยแอบชื่นชมคุณอยู่นะคะ แอบชื่นชมแอบมองอะไรแบบนี้นะคะต่อมาค่ะ คุณเป็นได้แค่เพื่อน เขาอยากให้คงสถานะแค่เพื่อนก่อนนะคะณตอนนี้เนาะ ต่อมาค่ะอีกใบหนึ่งนะกี่ใบละกวางจะเปิดสัก 5-6 ใบนะคะเขาบอกว่าเนี่ย เขาเนี่ยอาจจะเงียบไปเนาะแต่ว่าเขาอะได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างอะมาร่วมกันกับคุณนะคะ มาดูต่อนะคะอีกใบหนึ่งอะค่ะเขาบอกว่า เขาไม่ชอบเลยค่ะเขาไม่ชอบเลยการที่คุณเนี่ยไปคุยกับคนอื่นแสดงว่าคนเนี้ยเขาตามคุณอยู่นะดูคุณอยู่นะแม้กระทั่งโซเชียลเน็ตเวิร์กคุณไปเม้นใครคุณไปกดไลค์ใครนะคะกวางคิดว่าเขาอะคอยส่องคุณอยู่นะ นะ กวางขอเปิดต่อนะคะ ให้ข้อความอีกสำรับหนึ่งนะ ขอดูหน่อยค่ะว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ เขาเนี่ยคิดถึงคุณมากเลยนะคะ แต่เขาเนี่ยมีปัญหาหลายอย่างในช่วงนี้นะคะ ก็จริงๆนะเพราะว่าไพ่ขึ้นมาเนอะ คุณกับเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะแสดงออกความรักกันได้ไม่สามารถที่จะพูดคุยอะไรกันได้สะดวกสบายเนี่ยค่ะ นะต่อมาค่ะ เขาบอกว่าส่งข้อความไปมาเนี่ยมันน่าเบื่อนะ เขาบอกว่า ส่งข้อความไปมาแล้วไม่ได้เจอกันเนี่ยมันน่าเบื่อนะแสดงว่าเขาอยากเจอคุณนะคะเขาอยากเจอคุณอยากให้มันเป็นอะไรที่จริงจังสักทีค่ะ อีกใบหนึ่งค่ะเขาบอกว่าเขารู้สึกไม่มั่นใจในหลายๆอย่างค่ะเขากังวลว่าคนรอบตัวเนี่ยจะคิดเยอะคิดมากเวลาคุณสองคนเนี่ยคบกัน ทำไมต้องแคร์สายตาคนอื่นขนาดนั้นเนาะ นะ อ่ะ หลายสำรับจ้ะหลายสำรับ อารมณ์แต่ละสำรับอะมันก็แตกต่างกันออกไปเนาะส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกวางนะคะก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ถ้าดูดวงส่วนตัวเนี่ยมันก็จะมีความแม่นยำมากกว่าเนอะข้อมูลรายละเอียดที่กวางต้องการอะแค่ชื่อคุณและก็ชื่อเขาเท่านั้นเองวันเดือนปีเกิดไม่ต้องชื่อจริงนามสกุลจริงไม่ต้องนะคะเพราะบางคนเนี่ยไม่สะดวกที่จะให้กวางก็โอเคกวางเข้าใจนะคะ ต่อมาค่ะเขาบอกว่าเขาเนี่ยอยากกอดคุณไว้แน่นๆแล้วก็บอกว่าอย่าคิดมากนะเขามีคุณแค่คนเดียวนะคะ อีกใบหนึ่งค่ะเขาบอกว่าเขาเนี่ยกำลังเผชิญปัญหารอบด้านดังนั้นเขาเลยไม่มีอารมณ์ที่จะโฟกัสในเรื่องของความรักก็เป็นไปได้ค่ะเพราะว่าไพ่ก่อนหน้านี้นะคะสำหรับก่อนหน้านี้ก็ออกมาทำนองนี้เหมือนกันนะคะขออีกใบหนึ่งค่ะใบสุดท้ายเขาบอกว่าเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยแสดงว่าเขายังคงคิดถึงคุณอยู่นะตอนนี้นะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูความคิดความรู้สึกกันค่ะว่าเขารู้สึกยังไงบ้างเขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆค่ะแบบดูแล้วไม่นานดูเพลินๆนะคะ มีไพ่7ไม้7ไม้โชว์ว่าเขาเนี่ยมีปัญหาเยอะค่ะคุณขา มีปัญหาเยอะ justice นะคะบางคนเนี่ยมีปัญหาขึ้นลงขึ้นศาลเลยนะ นะคะต่อมาค่ะ5เหรียญนอกจากเรื่องอันนั้นนะคะ ก็ยังเป็นเรื่องของเงินทองด้วยค่ะ ไพ่4ดาบค่ะ แล้วก็ตามด้วย King of Cups ค่ะกวางคิดว่าคนที่อยู่ในกองนี้นะคะอาจจะคุยอยู่กับคนที่กำลังหย่าร้างก็ได้นะ กำลังหย่าร้างแล้วเขาอยู่ในขั้นตอนการหย่าร้างค่ะทำให้เขาไม่สามารถแสดงออกอะไรชัดเจนกับคุณได้สักเท่าไหร่หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะที่กำลังเลิกลากับใครสักคนหนึ่งแล้วเขาเข้ามาระหว่างนี้ค่ะเขากำลังแบบรอดูท่าทีก่อนนะคะว่าคุณจะไปในทิศทางไหนก็ได้นะคะกวางขอเปิดไพ่อีกนิดนึงค่ะว่าตัวเขานั้นมีความรู้สึกอะไรบ้างนะคะ มี2เหรียญค่ะ10ดาบนะคะ แล้วก็อัศวินถือเหรียญค่ะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงนะคะเขามีความรู้สึกที่มั่นคงกับคุณนะ อารมณ์ในเนี้ยมันไม่ได้หวือหวามากมันไม่ได้รักแบบว่าโอ้โหดูดดื่มแบบหวานชื่นมื่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะแต่มันเป็นอารมณ์ที่แบบว่าคงที่และมั่นคงคือเมื่อก่อนเขาคิดถึงคุณยังไงเขาก็ยังคงคิดถึงคุณแบบนั้นอยู่แล้วก็ยังอยากที่จะเจอคุณ เรื่อยๆตลอดตลอดแบบนี้ค่ะเป็นความสม่ำเสมอแบบนี้นะคะแต่ว่าตัวเขาเนี่ยมีปัญหาอะไรหลายๆอย่างในชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินนะคะหรืออาจจะเพิ่งแบบเลิกกับลากับใครมาก็ได้ทำให้เขามีความรู้สึกเฮิร์ตนะคะหรือว่าการที่คุณกับเขาเนี่ยคบกันไม่ได้นะคะอาจจะเป็นเพราะว่า แฟนเก่าของเขาเนี่ยยังคงวนเวียนอยู่ในชีวิตเขาอยู่นะตัดกันไม่ขาดมีภาระร่วมกันอยู่นะคะเราจะไปแทรกกลางระหว่างเขาอ่ะเราก็จะไปติดในภาระนั้นไปด้วยค่ะมันอารมณ์ประมาณนี้นะคะดังนั้นน่ะในกองนี้ถามว่าความรู้สึกนึกคิดของเขาเป็นไงอ่ะเขาคิดถึงคุณมากๆค่ะเขาอยากที่จะอยู่กับคุณค่ะแต่ด้วยภาระหน้าที่ต่างๆมากมาย มันเป็นข้อจำกัด นะคะอ่ะอันนี้ก็คือดวงของคนที่เลือกกุหลาบสีฟ้านะคะส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะกวางฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยนะคะอ่ะกวางไปก่อนค่ะบ๊ายบาย มาดูกองที่3กันนะคะกองที่3จะเป็นดอกกุหลาบสีชมพูค่ะใครเลือกสีชมพูเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะก่อนอื่นเลยค่ะตามธรรมเนียมเลยเราจะมาเช็คสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขาก่อนค่ะว่า เกิดอะไรขึ้นบ้างเป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าเกิดสถานการณ์ที่กวางพูดไปค่ะตรงกับคุณอย่างน้อย1เหตุการณ์2เหตุการณ์นะคะก็สามารถดูกองนี้ได้จนจบทั้งกองเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่โอเคนะคะก็สามารถไปเลือกกองอื่นๆได้นะคะแต่ว่าในหัวข้อนี้กวางทำมา EP แรกนะคะดังนั้นยังไม่มี EP อื่นให้ดูนะคะอาจจะต้องรอหน่อยนะ มาดูใบแรกค่ะกันค่ะมีไพ่1ถ้วยนะคะความรักความสัมพันธ์ในกองนี้อาจจะเป็นเพิ่งเริ่มคุยกันก็ได้นะคะ เหมือนคุณกับเขาเนี่ย กวางคิดว่าทางคุณมากกว่าจะตกหลุมรักเขานะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่ Queen of Pentacles ค่ะ คนที่คุณคุยค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะธาตุดินมีราศีมังกร ราศีพฤษภแล้วก็ราศีกันค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ ดูแล้วคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง โปรไฟล์ดีนะคะ มีเงินอะไรแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่2ดาบนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้มักจะคุยกันไม่ค่อยเข้าใจค่ะ คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ แล้วก็เหมือนไม่พยายามที่จะเข้าใจกันด้วย ไปกันคนละทิศคนละทางนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีการบล็อกกันเกิดขึ้นนะ หรือไม่ได้คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่6ไม้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะคุยอยู่กับคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยค่ะ นานๆทีเจอกันทีนะคะ เดือนหนึ่งครั้งสองครั้ง หรือบางทีก็อาจจะ ไม่ได้เจอกันเลยก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่สี่เหรียญนะคะ เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่คนใดคนหนึ่งยังคงหวงความโสดอยู่ ยังคงกักเอาไว้ในชีวิตของกันและกัน ไม่ยอมปล่อยมืออีกฝ่ายสักทีนะคะ มีไพ่เด็กถือถ้วย พอเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ย มันก็อินกันมากเลยค่ะ พอเวลาห่างไกลกันไปเนี่ยค่ะ เริ่มไม่แน่ใจในตัวเขา เริ่มมีการทะเลาะกัน เริ่มไม่เข้าใจกันนะคะ มีการห่างกันเกิดขึ้นแบบนี้ก็ได้ นะ คนที่คุณคุยค่ะอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะธาตุน้ำก็มีราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ ใครมีสถานการณ์ตามนี้เดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยค่ะ วางขอไพ่ข้อความหน่อยนะคะ ข้อความเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ชอบตัวเองเลยค่ะ ที่เขาอ่ะไม่สามารถที่จะหยุดรักคุณได้ ไม่สามารถที่จะหยุดคิดถึงคุณได้ นะ มันก็เป็นไปได้นะ ที่คุณแบบทะเลาะกันมากมาย แต่ก็ยังคงรักกันอยู่ นะคะ ต่อมาค่ะ เขารู้สึกเศร้านะสงสัยรู้สึกเศร้าในการที่คุณสองคนทะเลาะกันก็ได้ ไม่เข้าใจกัน ห่างๆกัน บล็อกกันแบบนี้นะคะ เขารู้สึกไม่โอเคเลยนะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงดี ให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันกลับมาเป็นเหมือนเดิม อีกใบหนึ่งนะคะ เขาเสียใจนะคะ ที่ไม่สามารถรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับคุณได้นะคะ อีกใบหนึ่งค่ะ ทุกครั้งที่คุณ message ไปหาเขานะคะ หรือว่าโทรศัพท์เขาดังเนี่ย เขาหวังว่าอยากให้ message นั้นเป็นของคุณนะคะ แสดงว่าการที่คุณกับเขาบล็อกกันไปเนี่ย เขาอยากให้คุณน่ะติดต่อไปหาเขานะ กวางไม่รู้แหละว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งใครผิดอะไรใครถูกนะคะ แต่ดูเหมือนเขาเนี่ยรอการติดต่อกลับจากคุณอยู่นะ อีกใบหนึ่งค่ะ เขาบอกว่า เขาเริ่มน้อยใจในโชคชะตาแหละเธอ เขาบอกว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะถูกลิขิตมาให้อยู่คนเดียวก็ได้ ว้ายตายตาย อีกหนึ่งใบใบสุดท้ายค่ะในสำรับนี้นะคะเขาบอกว่าไม่มีใครรู้หรอกว่าวันนั้นน่ะเขาร้องไห้ มากมายขนาดไหน เธอเขาก็เจ้าน้ำตาเหมือนกันนะ ขออีกนิดนึงนะคะวางใช้ทั้งหมด3สำรับนะคะ แต่ละสำรับมันก็อารมณ์ต่างกันเนาะ เขาบอกว่าเนี่ยเขาอ่ะไม่ได้มีคนอื่นนะเขาแค่เหนื่อยกับการทะเลาะกันเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆงองแงกันไปงองแงกันมานะคะ อีกใบหนึ่งค่ะเขาอยากบอกคุณว่าเขาเลือกคุณนะ เขาเลือกคุณและเขาก็ต้องการคุณมากที่สุดนะคะดังนั้นใครที่เลือกกองที่3อยากจะให้โอกาสเขาหน่อยค่ะ นะคะ อีกใบหนึ่งค่ะความน่าสนใจมันลดลงเพราะว่าดราม่ามันเยอะเกินไปก็คือชวนทะเลาะกันนั่นเองคือต่างคนต่างไม่เข้าใจกันและกันนะคะ ขออีกสำรับหนึ่งสำรับสีดำนะคะ ขออภัย เขาบอกว่าเขาเนี่ยกำลังเครียดนะคะ และเขาเนี่ยไม่อยากสุงสิงกับใครในตอนนี้นะคะแสดงว่าปัญหาชีวิตเขาค่อนข้างเยอะค่ะ อีกใบหนึ่งค่ะ เขาบอกว่าคบกับคุณนะเหนื่อยนะ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยไม่ง่ายเลยนะที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้มันไปรอดนะคะ แสดงว่ามีความต่างกันเยอะแล้วก็เนี่ยไม่พยายามเข้าใจอย่างที่วางบอกตอนแรกอะเนาะ อีกอันนึงค่ะคุณเนี่ย เป็นเพื่อนที่ดีนะใครที่มีอยู่ในสถานะคือเพื่อนนะคุณเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีนะเขาเนี่ยไม่อยากสูญเสียมิตรภาพดีๆตรงนี้ไปก็คือไม่ได้อยากที่จะ เปลี่ยนความสัมพันธ์เปลี่ยนสถานะนะคะคราวนี้เรามาดูความคิดความอ่านเขาแล้วมาดูความรู้สึกของเขานะคะว่าในตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรบ้าง คิดอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ ขอดูหน่อยค่ะ1ใบนะคะมีไพ่8ถ้วยค่ะThe Star ค่ะ แล้วก็4ไม้ค่ะเหมือนเขาพยายามหนีคุณเลยอ่ะ ไพ่เดทนะคะเขาหนีคุณหรือเปล่าเนี่ยคุณไปทำอะไรทำร้ายจิตใจเขาหรือเปล่านะคะแล้วก็9ดาบค่ะ ตามด้วย2เหรียญค่ะ คนนี้คนที่คุณคุยอยู่ค่อนข้างย้อนแย้งนิดนึงนะ ไพ่มันก็ขึ้นมาเดทเลยนะแล้วก็ขึ้นมา8ถ้วยนะคะเขาก็พยายามที่จะจบกับคุณที่จะบล็อกกับคุณนะคะไม่สนใจ เรื่องราวเกี่ยวกับตัวคุณนะคะแต่ว่ามันก็ทำไม่ได้ค่ะเพราะว่าไพ่จบนะคะไพ่จบมันคือ2เหรียญค่ะ2เหรียญคือการวนคิดอยู่กับเรื่องเดิมๆค่ะย้ำคิดย้ำทำเรื่องของคุณไม่สามารถออกจากหัวเขาได้เลยนะคะความรู้สึกมันก็วนเวียนไปวนเวียนมาค่ะ ไม่ว่าก่อนหน้านี้คุณจะมีความรู้สึกชอบมีความรู้สึกรักหรืออะไรแบบนี้มันก็ยังคงอยู่ค่ะ มันยังคงอยู่นะ นะคะ แต่กวางคิดว่าในกองนี้น่าจะมีปัญหากันค่อนข้างเยอะ ปัญหาที่แบบสะสมกันมาค่ะ ดังนั้นถ้ามีปัญหาสะสมกันมา อยากให้เคลียร์ อยากให้แบบแก้ไขนะตอนนี้เลย อย่าหยิ่ง อย่าหยิ่ง ไม่เอาอย่าหยิ่ง เราอาจจะต้องแบบ เข้าหาเขาหน่อยนะคะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่า มันไม่ไหวแล้ว ความรักความสัมพันธ์นี้มันแบบไม่ไหวแล้ว มันอยู่ในจุดต่ำสุดแล้วนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราก็อาจจะต้องเดินออกมาทำใจในวันนี้เพื่อเปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามาในวันข้างหน้านะคะอ่ะนี่ก็คือเรื่องราวของกองที่3นะคะ สีชมพูค่ะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ กวางฝากกดไลค์แล้วกดติดตามกวางด้วยนะคะ วันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย